เกษตรพื้นที่น้อย นอกจากการออกแบบที่สำคัญแล้วยังมีวิธีการปลูกอีกอย่างหนึ่งจ้าพี่น้องที่สำคัญที่สุด วิธีการปลูกผักในหน้าฝนเฮ็ดจั่งใดให้มีความปลอดภัยสูงเฮ็ดจั่งใดให้ได้กินจ้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้แม่ลำไพมีแนวทางการปลูกผักแบบใดเฮ็ดแบบใดบ่ให้ผักเปื่อยผักตุยในหน้าฝนเนาะจ้าพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้แม่ลำไพสิพาพี่น้อง มาปลูกผักกวางตุ้งในหน้าฝนปลูกผักช่วงฝนตกเร่งๆเฮ็ดจั่งใดให้ได้อยู่ได้กินจ้าเฮาต้องเฮ็ดแบบใดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เมื่อคืน ฝนตก อย่างแรงเลยจ้าพี่น้องตกแรงคักอีหลีจ้าพี่น้อง ตกแบบบ่บรรยะบรรยังเลยช่วงนี้ก็ยังตกตกอยู่จ้าพี่น้อง ยังรินอยู่อยู่สวนแม่ลำไพเข้าไปเบิดบ่ได้เลยจ้าพี่น้องถ้าฝนตกแบบนี้คือ งดเลยจ้าเข้าไปบ่ได้เลยจ้าพี่น้อง เกษตรพื้นที่น้อยการออกแบบก็สำคัญจ้ะพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งแม่ลำไพก็สิเป็นคนปลูกแบบว่า คือ พืชทุกต้นที่เราปลูกลงไปเราต้องดูแลรักษาให้ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะ เฮ็ดน้อยแต่เน้นๆจ้ะพี่น้องแม่ลำไพสิเฮ็ดแบบน้อยๆแต่ว่าแบบเน้นๆจ้ะพี่น้องคือต้นสองต้นก็คือให้ได้ผล ดูแลรักษาเขาให้เขาได้อยู่ได้กินได้ทุกทุกต้นเลยจ้ะพี่น้องให้ได้ทุกต้นเลยจ้ะข้างๆนั้นแม่ลำไพจะใส่ถั่วจ้ะพี่น้อง นั่น อยู่นำกันแบบนี้ล่ะ <laughs> ข้างๆนั่นจะใส่ถั่ว แม่ลำไพปลูกอย่างถี่เลยจ้ะพี่น้องหลายคนก็สิว่าแม่ลำไพก็ปลูกถี่ปลูกใส่กันคักแท้แต่ว่า คือแม่ลำไพสิบ่เอาแขนงจ้ะ บ่เอาแขนง จะเอาตั้งแต่ต้นอ่ายอดเขาจะตัดแขนงแต่งแขนงออกบ่ให้เขารกจ้ะพี่น้อง มันก็อยู่กับการจัดการบริหารของเราเนาะข้างบนนี่ก็จะเป็นจะมีแตงนำเด้อจ้ะพี่น้องจะมีแตงนำตัวนี้ก็จะมีมะระแล้วก็มะเขือเทศอย่างสวยเลยจ้ะพี่น้องฝนตกเร่งบ่ใช่ปัญหาในการปลูกเลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็สิมีข้อกำหนดกฎเกณฑ์ของแม่ลำไพอยู่จ้ะว่าเฮ็ดจั่งใดบ่ให้เกิดเป็นเชื้อโรคเชื้อราเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บ่ให้เป็นเชื้อโรคเชื้อราในช่วงนี้เพราะว่า ถ้าเราปลูกผักในช่วงนี้ถ้าเราบ่รู้จักวิธีการก็คือ จะเป็นเชื้อโรคเชื้อราได้ง่ายจ้ะพี่น้อง ก็การปรุงดินก็สำคัญจ้ะ กับการปรุงดินก็สำคัญ อ่าสำหรับการปรุงดินสูตรของแม่ลำไพในช่วงนี้ช่วงฝนตกเร่งๆแบบนี้คือ หนึ่ง ข้อต้องห้ามของแม่ลำไพสิมีจ้ะพี่น้องคือแม่ลำไพจะบ่ใส่ปุ๋ยคอกจ้ะพี่น้อง จะบ่ใส่ปุ๋ยคอกจะบ่ใส่ปุ๋ยอ่าคอกก็คือขี้งัวขี้ควายขี้ไก่คือจะบ่ใส่ในช่วงนี้ ก็จะใส่แต่แกลบกับดินตามปกติจ้ะพี่น้อง แล้วก็จะให้เป็นอันน้ำหมักต่างๆแทน แทนปุ๋ยคอกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเขาจะเกิดให้เป็นเชื้อโรคเชื้อราได้ง่ายจ้ะพี่น้องสิเฮ็ดให้ผักเปื่อยว่าง่ายๆคือผักเราสิเปื่อยสิเหลืองจ้ะพี่น้อง อันนี้คือข้อต้องห้ามสำหรับการปลูกผักในช่วงนี้ของแม่ลำไพจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็บ่มีปัญหาเด้อจ้ะพี่น้อง ผักกวางตุ้งของแม่ลำไพก็ยังปกติ ขนาดฝนตกอย่างแรงเลยจ้ะพี่น้องเมื่อคืนนี่ ฝนตกแรงคักอีหลีจ้ะพี่น้องบ่แม่นบ่แม่นตกธรรมดาจ้ะพี่น้อง ตกแรงคักแรงจน อ่าสำหรับพื้นที่ที่ใดที่น้ำท่วมก็สิน้ำท่วมพู้นล่ะจ้ะพี่น้องตามที่เพิ่นตกเมื่อคืนตกแรงคักอีหลีจ้ะพี่น้องแต่ผักแม่ลำไพก็บ่เสียหาย ถ้าปลูกผักในช่วงนี้ถ้าเราปลูกใส่กล่องโฟมหรือว่าใส่กระถางก็จะเกิดความเสียหายน้อยจะบ่มีความเสียหายจ้ะพี่น้อง พี่น้องสังเกตเบิ่งขนาดกระถางน้ำยังโหงอยู่เลยจ้ะพี่น้องเบิ่ง นี่ ขนาดกระถางนี่ มีรูนี่ข้างล่างใหญ่ๆนี่ น้ำยังขังเลยจ้ะพี่น้องแต่ว่ากล่องโฟมบ่มีปัญหาจ้ะ นี่คือวิธีการที่ปลูกผักคิดจั่งใดให้ปลอดภัยก็คือเราปลูกใส่กล่องโฟมนี่ปลอดภัยที่สุดแล้วจ้ะพี่น้องเพราะว่าตัวนี้เขาสิดูด ดูดซึมจ้ะทั้งๆที่ก้นกระถางแม่ลำไพก็บ่ได้เจาะหลายบ่ได้เจาะหลายซ้ำซ้ำก้นกระถางตัวนี้ซ้ำเด้จ้ะพี่น้องแต่ว่าเขาสิดูด ดูดน้ำจ้ะเขาเขาระบายน้ำได้ดีเด้จ้ะพี่น้องแต่ว่าเขาดูดความชื้นเก็บความชื้นไว้ในตัว ระบายน้ำดีแล้วก็เก็บกักความชื้นได้ดีในขณะเดียวกันจ้ะพี่น้องอันนี้ก็คือสำหรับข้อดีของการปลูกผักใส่กล่องโฟมจ้ะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ก็คือ แม่ลำไพจะบ่ใส่ปุ๋ยคอกเด้อจ้ะพี่น้องสำหรับผู้ใดอยากปลูกผักให้ได้อยู่ได้กินในหน้านี้บ่อยากให้ผักเปื่อยผักตุย ให้ปลูก อย่าใส่ปุ๋ยคอกจ้ะพี่น้องเอาแต่แกลบจ้ะใส่แต่แกลบกับดินก็พอจ้ะพี่น้อง ถ้าเขาโตมาแบบนี้ เฮาก็ให้เป็นน้ำหมักแทนจ้ะหรือว่าจะให้เป็นปุ๋ยเกล็ดก็ได้จ้ะปุ๋ยเกล็ดถุงเศรษฐีละลายน้ำรดน้ำเอาจ้ะพี่น้องแล้วก็ปุ๋ยเม็ดก็สามารถใส่ได้ตามปกติแต่ว่า เป็นสูตรละลายช้าก็คือสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าหรือว่าสูตรสิบหกก็ได้เด้อจ้ะพี่น้องเอาสูตรสีละลายช้าจ้ะพี่น้องสามารถใส่ได้ปุ๋ยเม็ดใส่ได้ปุ๋ยเกล็ดใส่ได้แต่ว่าห้ามปุ๋ยคอก แต่ใส่ปุ๋ยคอกผักเปื่อยผักตุยทันทีจ้ะพี่น้องเปื่อย แล้วก็ตุยพร้อมอันนี้แม่ลำไพก็สิได้เพาะแล้วเด้อจ้ะพี่น้องก็สิได้ขยาย ได้ได้เอาออกบงแล้วจ้ะพี่น้องอีกสองสามมื้อแม่ลำไพก็สามารถเอาออกบงได้แล้วหลายอยู่จ้ะพี่น้องหลาย ง่ายๆจ้ะพี่น้องง่ายๆแบบนี้ก็ได้อยู่ได้กินแล้วสามารถปลูกผักให้ได้อยู่ได้กินแล้วถั่วแตงทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะผักทุกสิ่งทุกอย่างแม่ลำไพสิบ่ใส่ฝุ่นจ้ะ <coughs> ในช่วงนี้สิบ่ใส่ฝุ่นได้จ้ะพี่น้อง <coughs> สำหรับคลิปนี้หวังว่าคงสิเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องนะจ๊ะนำไปเฮ็ดนำไปใส่ลองเบิ่งเด้อจ้ะเพื่อ คือเฮาเฮ็ดช่วงนี้ มีโอกาส มีโอกาสได้ขายได้ขายต้นกล้าขายผักขายนั่นได้ราคาดีแล้วก็ ถึงแม้ว่าบ่ได้ขายก็ได้อยู่ได้กินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเฮ็ดได้อยู่ได้กินจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่ลำไพ ก็สิขอจบไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องปองปายสุผู้สุคนจ้าที่มาเป็นกำลังใจแล้วก็มาติดตามรับชมช่องทำเกษตร